สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดองศา
พี ซี เอส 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 แอล ค่ะ
ดิฉันมงคลเกียรติจำรูน
ดิฉันสมรศรีตีลังกา สามจุดแปดเก้า ตลบค่ะ วันนี้คุณสมรขจรศรีได้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์
นักธุรกิจระดับแนวหน้าของประเทศไทยและของโลก ขอเชิญคุณสมรขจรศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมรขจรศรี วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์คุณสาธรนักธุรกิจโนหนึ่งของโลกค่ะ สวัสดีค่ะคุณสาธร
สวัสดีครับคุณสมร
คุณสาธรช่วยเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะว่าทำไมคุณสาธรถึงได้เป็นนักธุรกิจโนหนึ่งของโลกได้ค่ะ
ความจริงแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะเป็นโนหนึ่งได้เนี่ย ผมผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะครับ ดังนั้นอยากให้ทุกคนลองฟังประวัติชีวิตของผมให้ดีนะครับ ว่าผมทำมายังไง แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จครับผม
Flashback.
Here we go.
Money talk.
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, got the chatter. You ain't talking money, then you're talking don't matter. Ching, ching, bling, bling, patent pockets. We take the dollar, dollar, can a damn soul stop it? Shut
Uh, here comes the new kid on the block. Hold all your bets, here's where the buck stops. See, first of all, I'm stepping out on my own. About time I elevated to claim my own throne. Success in my blood, call it homegrown. Pours
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจไว้
Longer need you, Poppy. I know you're mad because you can't stop me. And if you wonder how this player done scooped your honey, I think she smell my cologne, it's called brand new money. Making major moves, man, ain't a damn thing funny. Pimpin' hood rats to Playboy bunnies. They see the
ความสุขความสดใส
Say what, say what, say what? Money. I'm global dollar, dollar.
ไหนดูแทนกัน
Meanwhile.
เดี๋ยวเราลองเอาตัวอย่างอัลฟาใส่ไปอีกสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดู
เอาจริงนะ
เออ เอาจริงเราไม่มีอะไรจะเสีย
โอเค ทำสำเร็จ
เฮ้ย สกัดเลย
โอเค เราในที่สุดเราก็ได้สารต้านยาเสพติดออกมาแล้ว
เวลาลองของแล้วสินะ
แม่งเลยใครออกมาจับแม่งเลย
เออแป๊บนึง เอาใหม่
เดินได้แล้วไอ้หนูทดลองมาอีกหนึ่ง
ที่นี่ที่ไหน
แกไม่จำเป็นต้องรู้หรอก แกแค่ทำหน้าที่เป็นหนูทดลองพวกเราก็พอ เริ่มการทดลองได้เลย
หลังจากเราฉีดยาต้านยาเสพติดลงไปแล้ว การทดลองต่อไป ฉีดสารเสพติดทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกวันนี้ลงไปในร่างกายมนุษย์ทดลองที่หนึ่ง
สามร้อยชั่วโมงมนุษย์ทดลองหมายเลขหนึ่งดูเหมือนว่าจะมีอาการติดยาเสพติดเข้าซะแล้วทั้งทำร้ายรู้สึกว่าจะมีการสู้ผอมทำร้ายตัวเองขอบตาที่คล้ำขึ้น เออเหมือนดูเหมือนสติเขาจะหายไปแล้วด้วยถ้าทางเราต้องรีบปล่อยเขาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมิฉะนั้นสารทดลองพังสถานทดลองน่าจะพัง มนุษย์ทดลองหมายเลขหนึ่งแกหมดประโยชน์แล้ว รีบไปซะวันนี้ฉันทำอะไรแกไปมากกว่านี้
พี่เศรษฐีคนนั้นนี่นะ พี่ดูผอมลงเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ผมไม่เหลือตังค์แล้วอะครับ ผมไม่มีอันจะกินแล้ว เอาผมขอตังค์หน่อยได้ไหมครับ
เงิน อะ เอาเงินมานี่จะเอาไปซื้อยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลีลาวะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
มึงไปโดนตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ย ขนาดพ่อกูยังไม่ตกขนาดนี้
เฮ้ยสองคนนั้นเป็นไรอ่ะ
ลุกขึ้น หยุดใครเข้ามาไอ้เฮียนี่โดนยิง กูพูดจริงด้วยยิงหมดอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะไปดูกันเถอะ
เฮ้ยอย่าเข้ามานะใครเข้ามากูยิงไส้แตกหมดอะเฮ้ยออกไป
พี่ครับพี่ครับใจเย็นก่อนนะครับมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ
พูดมากว่ะ
First blood.
ไอ้เพื่อนมันยิงจริงว่ะ
Double kill.
มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอวะ
Triple kill.
แย่แล้วต้องเรียก Ranger แล้ว Ranger Ranger
กล่อง
เฟิร์สกิน เจฟวิลเลต เหลือง orange
บลูดิโอ
ไหนวะ
กูอยู่นี่ Black Red พวกเรา Usamaji Ranger
แต่คนยาพวกเราไปจัดการแกแล้ว ใช่
เฮ้ยโนนแก๊งเทเลทับบี้นี่นามึงมาแจกสายลุงไง
หัวหน้ามาล้อเลียนเรา
Tinky Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po.
ไม่ได้การละใช้มาตรการเด็ดขาด จะทำไม่ตายเลย
เฮ้ย
หัวตัว
การขนย้ายผู้บาดเจ็บแบบหนึ่งคน ขั้นแรกต้องทำให้ผู้บาดเจ็บมีสติก่อน ขั้นแรกต้องนำแขนผู้ป่วยพาดบ่า ขั้นที่สองเราต้องนำแขนผู้ป่วยพาดบ่า แล้วนำมือที่ว่างเนี่ย สอดไว้ตรงข้อพับของขาแล้วก็ยกขึ้น ท่าที่สามหากผู้ป่วยหมดสติให้ทำเช่นนี้
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบสองคน ขั้นแรกต้องทำให้ผู้ป่วยรู้สึกตัวก่อน ขั้นต่อไป พยุงตัวผู้ป่วยขึ้น ท่าที่หนึ่งนำมือทั้งสองข้างของผู้ป่วยพาดไว้บริเวณบ่า และนำมืออีกข้างหนึ่งของเราประคองเอวผู้ป่วยไว้ หรือท่าที่สอง นำมือด้านนอกของเรา ไปประคองไว้บริเวณใต้หัวเข่าของผู้ป่วย หรือท่าที่สามนำมือข้างหลังข้างหนึ่งของเราจับบริเวณข้อศอกของเราแล้วไปประกอบร่างกับเพื่อน
เรียบร้อย
นี่คือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบสามคน เอ้ย ขั้นแรกก้าวขาข้างเดียวกัน ขั้นต่อไปย่อลง ขั้นตอนต่อไป สอดมือเข้าใต้ลำตัว ขั้นตอนต่อไป ยกขึ้นพับไว้ที่เข่าแล้วพับเลย ลุกขึ้นนับในใจแล้วไปเลย ทางนั้น เท่านี้ผู้บาดเจ็บทุกคนจะปลอดภัยใช่ไหมทุกคน ใช่
คุณถูกจับกุมแล้ว ไปให้ปากคำต่อที่โรงพัก
ปล่อยผมผมจะกลับบาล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 าน
ดูท่าจะยังให้ปากคำไม่ได้คงต้องนำไปบำบัดตัวก่อนค่ะ
คุณพร้อมให้การกับตำรวจหรือยังคะ คุณใช้สารเสพติดนี้มานานหรือยัง แล้วใครเป็นคนให้คุณ
เอ่อ ถ้าที่จำความได้ อ๋อ ผมจำได้แล้วครับ เออผมถูกนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องสองคนจับตัวไปทำการทดลองครับ แล้วผมก็ถูกฉีดสารเสพติดเข้าไปในร่างกายทำให้ผมกลายเป็นแบบนี้ครับ
เราจะทำการสืบหาผู้ต้องหาสองรายนี้ให้เร็วที่สุด
งั้นเราสองคนขอตัวไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะ พวกคุณสองคนถูกจับตัวแล้ว
ขอเชิญพวกคุณไปที่สอบปากคำที่โรงพักด้วยค่ะ
ครับ ทำอะไรผิดเนี่ย ไม่มียาตัวใดสามารถหยุดสารเสพติดได้ ฉะนั้นทุกคนจงอย่าได้ลิ้มลองกับสารเสพติดโดยเด็ดขาดนะครับ
End of flashback.
ดิฉันขอขอบคุณคุณสาธรค่ะ ดิฉันหวังว่าเรื่องราวชีวิตของคุณสาธรจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนได้ ดิฉันสมรขจรศรีรายงานค่ะ
วันนี้รายการข่าวหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดองศา
P C S S S L
ขอลาก่อนค่ะ
บาย
热胜红日光，胆是铁打，骨是精钢，胸襟百千丈，眼光万里长，誓奋发自强，做好汉，做个好汉子。
เราสวดมนต์ เธอละมา เราเดินตลาดเธอเดินมินิมาร์ท เราชอบชายหาด เธอชอบทะเลสาบ ต่างกัน ต่างกัน ต่างกันต่างกัน ต่างกัน โอ้ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมขอรักเธอได้หรือเปล่า ต่างกัน ต่างกัน ต่างกันต่างกัน ต่างกัน โอ้ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมขอฉันรักเธอได้ไหม